ที่จังหวัดสุโขทัยนายนพฤทธิ์ ศิริโกศลผู้ราชการจังหวัดพร้อมข้าราชการและประชาชนร่วมกันจุดตะคันบริเวณด้านหน้า พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภายในลานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหง อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยซึ่งเป็นสถานที่จัดงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยเพื่อแสดงความอาลัย สำหรับจังหวัดสุโขทัยยังคงจัดงานลอยกระทงตามปกตินะคะแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้เหมาะสมค่ะ ส่วนนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ศาลาเจ้าฟ้าวัดเพชรวรารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ โดยพิธีบำเพ็ญกุศลก็จะดำเนินต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ ขณะที่ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าในเขตตลาดเทศบาลเมืองนครสวรรค์ก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะมีประชาชนเลือกซื้อเสื้อผ้าสีดำทั้งเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลเสื้อยืดผ้าไทยสีดำรวมถึงปลอกแขนแล้วก็ ผ้าคลุมผมสีดำแบบสุภาพด้วยนะคะโดยจำหน่ายในราคาปกติเริ่มต้นที่ตัวละหนึ่งร้อยบาทผู้ประกอบการก็ยืนยันว่าไม่มีการปรับขึ้นราคาค่ะ
ใช่ครับก็ จริงๆเป็นราคา
เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสร่วมแสดงความอาลัยอย่างทั่วถึง
ทางส่วนของร้านเองเนี่ยก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอยู่แล้วนะครับก็ตั้งใจจะทำความดีถวายพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ ช่วย ขายเสื้อผ้าหรือจำหน่ายสินค้าเนี่ย ในราคาที่ถูกกว่าเดิมด้วยเพื่อ ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในจังหวัดนะครับทุกคนเองก็ ล้วนแต่จะมาซื้อเพื่อใส่เป็นการไว้อาลัยแก่พระองค์ท่านนะครับ